แม่จุ๋ยพ่อพุฒเปิดภาพน้องพีเจวัยสี่วันแต่เหมือนเด็กสามเดือนหล่อมาก พี่ๆแฟนคลับหลงรักและเอ็นดูหนักมากสำหรับน้องพีเจลูกชายคนแรกของจุ๋ยวรัทยากับดีเจพุฒโดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นและความน่ารักของน้องพีเจผ่านทางอินสตาแกรมของคุณพ่อและคุณแม่ ล่าสุดพ่อพุฒได้โพสต์ภาพน้องพีเจลงในอินสตาแกรมส่วนตัวบอกเลยค่ะว่าภาพเซตนี้น่ารักอีกแล้วทำตาวิ้งใส่พี่ๆพร้อมระบุแคปชั่นว่าผมน้องพีเจตอนสี่วันครับพ่อและแม่ดูผมจนไม่มีเวลาลง ดีเลย์ไปนิดนึงนะครับมีคนบอกผมว่าไม่เหมือนเด็กแรกเกิดนึกว่าอายุสามเดือนแล้วส่วนเมื่อวานเจอคุณหมอตอนอายุสิบสองวันคุณหมอให้สามผ่านแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และชมความหล่อของน้องพีเจกันมากมายเราตามไปชมภาพกันเลยจ้า